นี่เราไปอยู่ไหนมาถึงเพิ่งรู้จักกับเจ้าสิ่งนี้ของเขาคือผ้าล้างจานลวดเงินนะคะ
ชื่อ
สั่งมาลองใช้ครั้งแรกหน้าตาเขาดูแปลกๆเราก็โดนเขาป้ายยามาอีกทีเหมือนกันค่ะ ตัวนี้เขาบอกว่าเป็นผ้าที่ใช้ล้างจานได้ดีกว่าฟองน้ำที่เราใช้กันอยู่สายแม่บ้านอย่างเราจะพลาดได้ยังไงคะต้องสั่งมาลองใช้ดูหน่อยว่ามันจะดีอย่างที่เขาว่ากันจริงหรือเปล่าวิธีใช้ก็ง่ายๆเลยนะคะ
วิธี
แค่พับผ้าตามความถนัดของเราแล้วบีบน้ำยาล้างจานลงไปบนผ้า การใช้งานก็เหมือนเราใช้ฟองน้ำล้างจานทั่วไปเลยนะคะ แต่เปลี่ยนมาเป็นผ้าล้างจานลวดเงินตัวนี้แทนครั้งแรกมันก็จะรู้สึกว่าแปลกๆมือหน่อยนะคะ
ใช้
ยังไม่เข้ามือเท่าไหร่แต่พอล้างไปสักพักหนึ่งเริ่มเข้ามือแล้วรู้สึกว่าน้องเขาใช้ง่ายมากๆ ตอนแรกก็แอบกลัวเหมือนกันนะคะ ว่าผ้าเขาจะขูดจานเราเป็นรอยหรือเปล่าลองถูให้ดูแรงๆชัดๆเลยนะคะ
เลย
ว่าตัวนี้เขาสามารถล้างจานได้ไม่เป็นรอยขีดข่วนใช้ไปสักพักนะคะ
พอ
รู้สึกว่าเขาใช้ล้างจานได้ดีกว่าฟองน้ำที่เราใช้ทั่วไปจริงๆสำคัญคือเขาสามารถล้างทำความสะอาดได้ง่ายไม่สะสมเศษอาหารไว้บนผ้าด้วยความที่เขาเป็นผ้าตาข่ายนะคะ
ที่ และ
ตัวนี้แค่ล้างแล้วตากไว้แป๊บเดียวผ้าของเขาก็แห้งทำให้ไม่เป็นแหล่งสะสมเชื้อโรค ตอนนี้ทางร้านเขาจัดโปรนะคะ ซื้อ 20 แถม 1 ได้ผ้าไป 21 ผืนจ่ายแค่ 78 บาท ตกผืนละไม่ถึง 4 บาทคุ้มมากๆ ใครที่สนใจอยากลองใช้ผ้าล้างจานลวดเงินผืนนี้นะคะ สามารถกดสั่งที่ตะกร้าเหลืองตรงนี้ได้เลยค่ะ